โปรออกรถศูนย์บาทสำหรับเดือนกันยาค่ะ เดือนใหม่เลย ว้าว วันนี้วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะคะ เรามีโปรออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นรถอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนี่นะคะ เป็นหกล้อตู้สิบบานนะคะ คันนี้ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นอีซูซุ ซี อาร์ สองร้อยสี่สิบแรงม้า ปี หกสิบ นะคะอุ้ยสวยฉ่ำมากนะคะ นี่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองเลยค่ะ แต่ออกรถศูนย์บาทนะไปตัวต่อไป อันนี้นะคะเป็นสิบล้อนะคะ ตู้สิบบานค่ะ ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทเท่านั้นเองค่ะ ว้าวคันนี้นะคะก็เป็นคันอีกคันหนึ่งที่ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทนะคะ เป็นฮิโนเวเตอร์ห้าร้อย สองร้อยหกสิบแรงม้าค่ะ ปีหกหนึ่งเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ ไป อันนี้นะคะก็เป็นหกล้อดำนะคะ เราก็จัดโปรเหมือนกันค่ะ ออกรถศูนย์บาทเลย ตอนนี้ก็ออกรถศูนย์บาทนะคะ เป็นฮิโนเวเตอร์ห้าร้อย สองร้อยหกสิบแรงม้า ปีหกสิบค่ะ แล้วเปิดอยู่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ สวยมากสวยมากหกล้อดำนะคะ ถ้าพี่คนไหนอยากเอามาวิ่งงานมาชมได้เลย ออกรถศูนย์บาทเท่านั้นเอง มาคันสุดท้ายและสิบล้อหัวลากค่ะ ออกรถนะคะ เริ่มต้นศูนย์บาทเช่นกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu นะคะ จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้า ปี ห้าหก ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถประเภทต่างๆนะคะ ที่เราออกรถศูนย์บาทนะคะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ รีบโทรมา ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสาม เก้าเจ็ดเก้าสาม ได้เลยค่ะ ไป